เว็บดาวน์โหลด iOS สิบหก เวอร์ชัน Developer Beta นะครับผมหรือว่าเวอร์ชันนักพัฒนานั่นเองฮะก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยโหลดมาใช้แล้วเนี่ยจะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะได้ลองดาวน์โหลดตัวของ iOS เวอร์ชันสิบหก นะครับผมในส่วนของนักพัฒนานะหรือว่า Developer Beta นะครับผมได้มาลองใช้กันก่อนแล้วนะฮะหลายๆคนเนี่ยได้ใช้งานแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังใช้งานอยู่นะฮะก็เรียกว่าเจอบงเจอบั๊กอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมก็ได้ดาวน์โหลดโปรไฟล์จากทาง beta profile dot com นะฮะไปใช้กันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมทางเว็บไซต์ beta profile dot com นะครับผมก็ได้ปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสาเหตุการปิดตัวลงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะก่อนจะไปดูกันเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กับ channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับซึ่งข่าวล่าสุดนะครับผมก่อนที่ Apple จะปล่อยซอฟต์แวร์เวอร์ชัน iOS สิบหก นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ iOS ที่อยู่ใน iPhone นะหรือว่าจะเป็น iPad โอ เอส นะครับผมเวอร์ชันสิบหก นี้เนี่ยก็จะได้มีเว็บไซต์นะครับผมสองเว็บไซต์นะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ทางอาตี๋รีวิวเนี่ยก็ได้แนะนำไปเหมือนกันนะครับผมว่าสำหรับคนที่อยากจะลองของใหม่ก่อนใครเพื่อนนะฮะสามารถไปดาวน์โหลดโปรไฟล์ที่เป็นโปรไฟล์ Developer Beta เข้ามาทดลองใช้งานก่อนได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับผมก็ได้ปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น beta profile dot com นะครับหรือว่า ไอ พี เอส ดับเบิลยู ดอท เดฟ นะครับผมซึ่งสองเว็บนี้เนี่ยตอนนี้ปิดตัวลงไปแล้วนะฮะซึ่งสาเหตุการปิดนะครับผมใน Twitter ของทาง beta profile dot com นะครับผมเขาได้แจ้งเอาไว้ว่าทางเขาเนี่ยได้รับจดหมายจากทนายซึ่งเป็นตัวแทนของทาง Apple เนาะพอได้รับจดหมายมาเนี่ยเขาก็เลือกที่จะปิดเว็บไซต์ของตัวเองลงนะครับผมเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการที่จะถูกฟ้องร้องอะไรจากทาง Apple นะฮะแต่ว่าถึงแม้ว่าทางเว็บไซต์เขาจะปิดไปแล้วนะแต่ว่าโซเชียลมีเดียในช่องทางต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังอยู่นะครับผมเพื่อที่ว่าจะให้คนที่เป็นนักพัฒนาหรือว่าคนที่ดาวน์โหลด beta อื่นๆนะครับผมได้มาพูดคุยกันนะฮะถึงเรื่องบั๊กเรื่องอะไรต่างๆนะครับทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะสงสัยนะว่าเอแล้วถ้าสมมุติว่าเราเคยโหลดไปแล้วเนี่ยมันจะยังใช้งานตัว beta ได้อยู่ไหมคำตอบก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติครับผมเพราะว่าเราเนี่ยมีโปรไฟล์ของทางผู้พัฒนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในเวอร์ชันต่อๆไปนะฮะก็จะไม่มีเวอร์ชันของนักพัฒนาให้มาดาวน์โหลดไปใช้กันแบบฟรีๆแล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับผมทางซอฟต์แวร์ของทาง Apple เนี่ยที่เป็น Developer Beta นะครับผมเราเนี่ยจะต้องเสียเงินนะฮะซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับผมหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้รับโปรไฟล์ที่เป็นของนักพัฒนานะเพื่อที่จะเข้าไปทดสอบแอปอะไรต่างๆนะครับผมในเวอร์ชันต่อๆไปเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้าไปทดสอบนะที่เป็น Developer Beta นะครับผมก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะฮะแล้วก็ทาง Apple นะครับผมก็จะต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอมีนักพัฒนาเนี่ยเข้าไปทดลองใช้งานตัวของ Developer Beta เยอะๆนะครับผมรายได้เนี่ยก็จะเข้าสู่ทาง Apple โดยตรงนั่นเองครับแต่ว่าเมื่อมีทาง beta profile dot com นะครับผมแล้วก็ทาง ไอ พี เอส ดับเบิลยู นะฮะ เข้ามานะครับทำให้ Apple เนี่ยเสียรายได้ตรงจุดนี้ไปนั่นเองฮะคนที่อยากจะทดลองใช้งานตัวของ iOS ก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iOS สิบหก ในตอนนี้นะก็ยังสามารถเข้าใช้งานได้แบบฟรีๆได้อยู่นะครับผมนั่นก็คือตัวของ Public Beta นั่นเองครับผมซึ่งทาง Apple เนี่ยก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็สามารถเข้าไปทดลองใช้งานได้แบบฟรีๆนั่นเองครับสุดท้ายของสุดท้ายอีกทีนะครับผมตี๋โดนะแนะนำว่าเราเนี่ยควรจะรอ iOS ที่เป็นเวอร์ชันเต็มก็จะดีกว่านะฮะเพราะว่าจากที่ตี๋โดได้ทดลองใช้ตัวของ Public Beta ไปนะครับผมก็ยังเจอบั๊กเจออะไรต่างๆค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแนะนำว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มีโทรศัพท์เครื่องสำรองนะหรือว่าใช้งาน iPhone เป็นเครื่องหลักเนี่ยแนะนำว่ารอ iOS เวอร์ชันเต็มจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะอ่านบทความนี้แบบเต็มๆนะครับผมทางเว็บไซต์ อาตี๋รีวิว ดอท คอม เนี่ยก็ได้ลงบทความที่เกี่ยวกับการปิดตัวลงของทางเว็บไซต์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะฮะใครที่ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ